สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Uncompressed นะครับผมแล้วก็นี่ป๊อปเองนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเจ้าตัว Ibanez AZES นะครับผมหรือว่าเป็น AZ รุ่น Essential นะครับซึ่งเป็นรุ่นตัวถูกสุดราคาหมื่นต้นๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะไปลองดูในหลายๆมุมว่าแบบมันต่างกันยังไงบ้าง แล้วลองเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะแล้วเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปฟังเพลงที่ผมอัดมาแล้วดีกว่าว่า work ไหม ซึ่งรายการเราเนี่ยเคยรีวิวเจ้าตัว ibanez AZ เนี่ยหรือว่า AZ เนี่ยไปแล้วนะครับผมแต่ว่าเป็นรุ่น Prestige เลยรุ่นท็อปมาเลยนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะตราตรึงรวมถึงตัวผมเองด้วยว่าแบบเฮ้ยแม่งเจ๋งจริง work จริงเสียงดีจริงเล่นดีมากๆนะครับ แต่ในวันนี้ผมจะลองเอาใจกับแบบเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบ sound หรือว่าหน้าตาแบบ ibanez AZ เนี่ยดูซิว่าเอ้ยในราคาที่แบบย่อมเยาที่สุดของเขาเนี่ยก็คือเริ่มต้นอยู่ที่หมื่นต้นๆเท่านั้นเอง ก็คือเจ้าตัว AZES นะครับผม สี่สิบ นะครับ ก็คือจะเป็น hum sing sing นะครับ แล้วก็มีคันโยก แล้วก็เจ้าตัว AZES สามสิบ ที่จะเป็น Fixed Bridge นะครับ แล้วก็จะเป็นสาม Single Coil ซึ่งสเปคโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าโดยพื้นฐานแล้วเจ้าตัว AZES เนี่ยทั้ง สามสิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบ เนี่ยเหมือนกันที่ว่า body เนี่ยเป็น poplar นะครับคอเมเปิลปะหน้าด้วย Jabota นะครับเป็น fret medium มี ยี่สิบสอง fret แล้วก็ shape คอนะครับการเว้าด้านหลังการเว้าคอเนี่ยทุกอย่างก็คือจะเหมือนกันก็คือ shape คอต้องบอกว่ามีความเป็น modern Strat ก็คือมีความแบบ ออกยูกว้างนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบนแต่ยังมีเนื้ออยู่บ้างอะไรเงี้ย คือไม่ได้แบนแตดไปเลย แล้วก็มีสวิตช์ห้าทางหนึ่ง volume หนึ่งโทน แล้วก็หนึ่ง Dynamics นะครับ ซึ่ง Dynamics เนี่ยก็จะแตกต่างกันตาม configuration ของ Pickup แหละ จุดที่ต่างกันเนี่ย อย่างที่บอกครับ ก็คือเป็นสาม Single Coil Fixed Bridge นะครับในรุ่น สามสิบเอ็ด ส่วนรุ่น สี่สิบ นะครับผมก็จะเป็น hum sing sing แล้วก็เป็นคันโยกนะครับ ซึ่งคันโยกเนี่ยก้านคันโยกค่อนข้างที่จะน่าสนใจก็คือมีความยาวมากระดับหนึ่ง ซึ่งก็จะยาวกว่าพวกแบบวินเทจทั่วๆไปก็คือสามารถที่จะคว้าได้ง่ายหน่อย แล้วก็ทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือรูแจ็คครับรูแจ็คเป็นแบบนี้เลยก็คือจะเป็นแบบสีดำเล็กๆตรงนี้นะครับ ซึ่งก็แปลกดี แต่ก็ใช้คำว่ามันก็ดูเรียบร้อยกว่าที่จะเป็นเหมือนแบบอ่าเป็นเหล็กแบบที่มันเป็นถูกๆกันนะ
ก็ setup ในวันนี้ง่ายแสนง่ายนะครับผมก็เป็น Ibanez AZES นะครับ เสียบผ่านเจ้าตัวนี้เลยเป็น Walk Back Cable นะครับ เข้าไปที่ amp นะครับ ซึ่งอยู่ตรงนู้น แต่ผมจะ setup ได้อย่างง่ายดายเพราะว่ามันมีแอปพลิเคชัน control ได้นะครับผมกับเจ้าตัว Hughes and Kettner Black Spirit สองร้อย นะครับ ชีวิตดีดีนะครับผมแล้วก็เข้ามาโดยที่ผมจะต่อตรงมาเลยนะครับผมจากเจ้าตัว Black Spirit สองร้อย เนี่ยเพราะว่ามันสามารถที่จะต่อตรงเข้ามาที่ Mix ได้เลย โดยที่ผมจะใช้เป็น ไอ อาร์ ของผมเอง ทีนี้เรามาลองฟังเสียงกันก่อนดีกว่านะครับ ได้เรื่องอ่ะอันนี้เป็นตัว bridge นะฮะ โอเค ก็ค่อนข้างที่จะ balance นะฮะ แล้วก็ทึบหน่อยถ้าเกิดเทียบว่ากับอันอื่นนะฮะ อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวคราวนี้ผมจะเร่งเป็น preset เนี่ยความสุดยอดของความมีแอปนะฮะ ชื่อ อ่ะเฟี้ยว แน่นกว่าแบบชัดเจนชัดเจนเนาะ อย่างในแก๊กสองเนี่ยต้องบอกว่า note definition ก็คืออ่าหมายถึงว่าโน้ตข้างในคอร์ดเนี่ยมีความชัดกว่าเป็นก้อนมากกว่านะฮะ ส่วนเจ้าตัวสวิตช์นี้ต้องบอกว่ามีประโยชน์มากนะครับ เช่นอย่างตอนแรกเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเจ้าตัวเสียงเจ้าตัว neck เนี่ยมันมีความจีนิดนึงใช่ไหมรวมไปถึงเสียงแอบแบบบางใช่ปะ มันแบบแทงหูมากเลยใช่ปะ miracle นะ อ่า คล้ายๆฮัมหน้าอ่อนๆ ทีนี้เรามาดูเรื่องของเจ้าตัว DYNMIX กันบ้างนะฮะ ที่ต้องบอกว่าออกแบบมาได้เก๋สุดๆเลย เสียงเนี่ยที่มันแน่นอยู่แล้วถ้าเกิดใครยังไม่พอใจนะครับ กลายเป็นเหมือนทำหน้าไปเลยแล้วก็เงียบทันที โดยที่พวกแก๊กผสมก็จะยังคงเหมือนเดิม นะเสียงเหมือนเดิมนะฮะ อ่าซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะมีความ out of phase ก็จะมีความใกล้ๆ Tele อะไรประมาณนี้ และนอกจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าตัว saddle เนี่ยเป็น saddle ที่วางมือได้ค่อนข้างที่จะสบายนะครับตัวที่เสียง clean ต้องบอกว่าผมค่อนข้างที่จะตกใจกับเจ้าตัว ACES สามสิบเอ็ด เหมือนกันว่า ปิกอัพเดียวกันเนี่ย พอมันเป็น fixed bridge แล้วเนี่ยมันให้ความใช้คำว่าอะไรดี ความน่าสนใจได้มากขึ้น คือมันเป็นเสียงที่แบบ มันมีความ modern ขึ้น มีความแน่นขึ้น มีความใหญ่ขึ้น คือใช้คำว่ามันเติมเต็มอะไรบางอย่างได้ค่อนข้างดี คือได้ sound ที่ค่อนข้างที่จะเท่และน่าสนใจมากๆ รวมไปถึงความชัดเนี่ยของแก๊กผสมด้วยเช่นกัน ซึ่งในรุ่น สี่สิบ เนี่ยมันจะให้เสียงที่มีความเหล็กๆกว่า มีความ traditional Strat มากกว่านิดนึง ด้วยความที่มันมีสปริงมีอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัว hum หลังเนี่ยถือว่ามีการ balance ได้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ ส่วน dynamic ของทั้งสองตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมก็ยังคงประทับใจตัว สามสิบเอ็ด อยู่ดีนะ สามสิบเอ็ด อย่างที่บอกว่า พอมันผสมเข้ามาแล้วครับ มันให้เสียงที่ค่อนข้างเท่ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะครบครัน แล้วก็ใช้งานง่ายดี ทีนี้เดี๋ยวเราฟังเสียงกันยาวๆดีกว่า อยากฟังเสียงอะไรนะครับ สามารถที่จะใช้ time stamp ได้นะครับ ซึ่งผมก็จะทำไว้ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ เจอเสียงแตกค่อนข้างดีนะครับ ก็จะยังไม่ได้โดดมาก ต่อให้เปิดสวิตช์เนี่ยมันก็ใช้คำว่ามัน balance กับไอ้เจ้าตัว bridge เนี่ยได้ดีขึ้นแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีคงมีความ character ความเป็นเหมือนแบบ single coil อยู่อ่อนๆอยู่ดีแหละ
ทีนี้มาในส่วนของ part ของการรีวิวกันบ้างว่าหลังจากที่ผมใช้แล้วเนี่ยผมรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกว่าหลังจากที่ได้ลองเอามาอัดเนี่ยแล้วก็ได้ลองเล่นมาสักระยะหนึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจจริงๆอ่ะของ เอ ซี Essential เนี่ย คือเขายังได้เอาเหมือนพวกเรื่องของ shape คอเรื่องของอะไรมานะครับจากรุ่นแบบ เอ ซี รุ่นใหญ่ แต่มันก็ต้องพูดกันตรงๆว่าอ่ะงานไม้งานอะไรเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เนี้ยบไม่ได้แบบ feel ขนาดนั้นงาน fret สู้ไม่ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะว่ามันต่างกันเกือบเจ็ดเท่า ซึ่งเข้าใจได้จริงๆนะครับ แต่ถามว่าอ่ะทีนี้เรามาคุยกันเฉพาะเรื่องของตัวนี้ไม่ต้องเปรียบเทียบดีกว่านะครับ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง โดยรวมนะครับผมทางด้านของ feel คอเรื่องของอะไรเรื่อง shape เรื่องอะไรอ่ะโอเคอ่ะสัมผัสเนี่ยก็ใช้คำว่าตามราคาแล้วกันคือมันไม่ได้มีความรู้สึกว้าวเกินราคาหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ รวมถึงพวกงาน fret ด้วย แต่ต้องบอกว่ามันเป็นงาน fret ที่ผมได้ลอง setup เนี่ยตั้งต่ำลอง drop สายลองอะไรเนี่ยไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ buzz อะไรก็ถือว่าจัดการมาได้ดี แต่อาจจะมีเรื่องของความแบบครูดครูดนิดนึง ซึ่งเหมือนแบบเหมือนเขาไม่ได้ขัดเงามาแล้วให้มันลื่นๆอ่ะซึ่งในจุดที่ผมรู้สึกประทับใจเนี่ยเจ้าตัวรุ่น Essential เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของพวก shape คอแหละ มันยังคงเป็น shape คอที่เวลาเล่นแล้วรู้สึกเล่นง่ายครับ คือมันไม่ได้หนาเกินไป ไม่ได้บางเกินไป กลางๆ สามารถที่จะจับคอร์ดแบบกำก็ได้ เอานิ้วลงไปรองด้านล่างก็ได้ ซึ่งในส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของ saddle saddle ต้องบอกว่าเป็น saddle ที่วางมือได้สบายจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะตั้งต่ำมากระดับหนึ่งเนี่ยไอ้เจ้าตัวน็อตเนี่ยหนึ่งก็ยังไม่ได้โผล่มาตามมือสองเนี่ยเวลาวางมือก็ยังคงจะสบายอยู่ และก็แน่นอนในส่วนของการ access เนี่ยที่เขาเว้าคอมาเนี่ยเวลาที่เราล้วงไปเนี่ยค่อนข้างที่จะล้วงได้ง่าย ล้วงได้ลึกนะครับ แล้วก็ pick up พร้อมกับระบบ Dynamics เนี่ยถือว่าค่อนข้างเป็นทีเด็ดของเขาโดยเฉพาะระบบเป็น Dynamics เนี่ยก็สามารถทำให้การเล่นได้กว้างขึ้น คือเราสามารถที่จะพกแบบ Strat ที่เป็น sound single coil จริงๆครับไป แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการเสียงจี่แบบถ้าเกิดเราไปอย่างบางสถานที่อย่างเงี้ยที่มันจี่มากๆ หรือต้องการให้เสียงหนาขึ้นเป็นเหมือนแบบ feel เหมือนแบบเหมือนกึ่งแบบกึ่ง humbucker อะไรเงี้ยแต่ยังได้ character เหมือน single coil อยู่ก็แค่เปิด DYNMIX อย่างเงี้ยส่วน humbucker ตัวเนี้ยต้องบอกว่าเป็น humbucker ที่ค่อนข้างที่จะกลางมากๆ โดยในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะ balance กับ single coil ได้ค่อนข้างดีนะครับกลางมากๆคือหมายถึงว่ามันสามารถเล่นอะไรก็ได้ เหมือนอย่างที่ผมลองให้ดูว่าผม drop สายมาเล่นหนักๆ มันก็ยังเล่นได้นะครับ ซึ่งก็ทำให้โดยรวมแล้วต้องบอกว่ารุ่น สี่สิบ เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างกว่า ส่วนในจุดสังเกตต้องบอกว่ามันต้องยอมรับจริงๆว่าในงานไม้งาน fret ก็จะมีบ้างนิดหน่อย คือมันไม่ได้แบบโอ้โหอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อยู่ในจุดที่เข้าใจได้นะครับ งานอาจจะมีไม่เรียบร้อยบ้าง มีเรื่องของสีเลอะนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องของคันโยกที่ผมพยายามลองปรับและมันก็ยังคงมีความแข็งอยู่นิดนึง ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วรู้สึกเออ น่าสนใจว่ะ ก็สามารถที่จะไปลองกันได้ที่ร้านฮงเสงนะครับ รวมไปถึงตัวแทนด้วยที่ขายเป็น Ibanez เนี่ยทั่วประเทศนะครับผมใกล้ที่ไหนไปที่นั่น ชอบ service ที่ไหนไปที่นั่นนะครับ โดยที่ราคา สอง รุ่นนี้ก็จะต่างกันประมาณพันหนึ่งนะครับ โดยรวมแล้วก็ยังอยู่ไม่ถึง หมื่นห้าพัน ถือว่าเป็นหมื่นต้นๆ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย กด join member ได้ก็สามารถที่จะดูไลฟ์ย้อนหลังได้นะครับ รวมถึงอาจจะได้ดูคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติมไปอีกนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากเป็นกรรมการผ้าป่าขึ้นชื่อรอๆตรงนี้ รวมถึงการ Early Access ในบางคอนเทนต์ก็สามารถที่จะ join member เรากันมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมป๊อปไปแล้วนะครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย